สวัสดีค่ะ วันนี้ MPV มาแนะนำนะคะ รถบดล้อยางนะคะ คันนี้จะเป็น เจ็ด ล้อยางค่ะ ของยี่ห้อ SAKAI นะคะ รุ่น TA ห้าสองหนึ่งศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะคะ หกสูบ สอบถามนะคะ เพิ่มเติมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์อีซูซุนะคะ หกสูบ สนใจติดต่อสอบถามนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ